วันนี้ ของไอ้แมลงขึ้นรถเลยนะ
ใช่อันเดียวกัน
จะโหลดใหม่ไง
แล้วตอนเราเข้าต้องอัดแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่เหมือนเดิม
ไม่แรงสุดตลอด
ดูว่าขึ้นเฉยนะ
จริงก็ต้องถ้านี่ก็สูงไป
พอดีแล้ว
ถ้าเราเอาข้อนี้ใช่ไหมสูงไป
อืม
แบบนี้ ออกแล้ว
โอ้ล่วงเลย
ทีนี้เราจะออกไงล่ะทีนี้
เออ
ค้างไว้อย่างเงี้ย
คิดกัน คิดกัน คิดกัน
ตกอยู่ตรงยก
ยกขึ้นพร้อมกัน
ขึ้นก่อนอันนี้ขึ้นอีกได้ไหม
ไหน ก็คือใส่ไปตึ๊บแล้วก็โยกออกมาพร้อมกันเหมือนเดิม แบบนี้
ตก
อ๋อ ก็นี่ไงแล้วก็
ก็ยกขึ้นไง
เออ ยก
ยกแขน
ก็เอาข้างๆนั้น
นี่ออก
ใช่
ออกนั่นแหละ
นี่เอาเหล็กออกไหม
โอ้โห
จะล่วงใส่ขา
พี่จับเอาให้ผมหน่อย
อยู่เลย
เดี๋ยวระวังร่วง
อ้าวเข้าไปอีกอ่ะ
เข้าไปอีกแล้ว
เข้าไปอีก
เดี๋ยว เอาไปข้างนอกกันก็ได้ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร
ลูกปืนมันไม่ออกด้วย
โอ้ขาดเลยอ่ะ
ไอ้กา
ไอ้
อะ
รองลูกปืนนะ
ตัวไหน
ตัวฐานลูกปืนนะ ครับ
แตกเลย
ไหนกาไหน
เนี่ยตัวร่องลูกปืนนะ
นี่ไงพี่เนี่ยเป็นร่องเลยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อแล้วต้องเอามาทั้งชุดแบบนั้นเลยเหรอ
แตก แตกนี่ไงเศษมันเข้าไปข้างในเนี่ย
ใช่ มันแตก เนี่ย
โอ้
ที่มันคอนเยอะ
นั่นแหละ
โอ้แตกเลย
ๆใช่
เห็นไหมเนี่ยรอยเก่าตั้งนานแล้ว
ต้องซื้อทั้งชุดเลยนะ
ใช่
ดูแล้วจะไปซื้อ
เอาตัวหาฟังก่อน ลงกัน เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้ไปนู่นมัน น้ำมันมันไหล ที่เดิม
นี่ไงรอยแตก
น่าจะโดนมันก่อนเลยนะ
ใช่
โดนกระแทกนั่นแหละ
กระแทก
โดนนานแล้ว ต้องถอดไปให้เอาตัวอย่างไปเทียบหรือเปล่า
แตกมานี่รองนอกเลยเนาะ
ใช่
อืม
ไปเร็ว เปลี่ยนลูกปืนทั้งชุด
รถสด
ที่
เลย
เราโดนชนวันนั้นนะแต่ทีนี้มันอาจจะร้าวอยู่
ใช่เนาะ
แต่มัน
นะครับ
ไม่ออกใช่ไหม
ใช่
พอวิ่งไปวิ่งไปมันจะหลุด
มันค่อยหลวม
โอ้ยออกยังไงลูกปืนนั่นน่ะ
อาจออก
อาจออกทางนี้
อันอีก
ใช่
นี่ซีนมัน
ซีนก็เปลี่ยนเลย
อันนี้ของเราใช้ได้ไหมโตโยต้าของนั่นน่ะ